สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เสียงก็ยังไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ แต่ก็พอได้นะคะ พอได้ หัวข้อในวันนี้แม่หมอแม่หมอจะมาทำคลิปนี้ก็คือ สิบสอง สิบสอง ประตูบานใดจะถูกเปิดสำหรับคุณ ไม้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกแล้วกันนะคะ ว่าวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง หรือถ้าเกิดคุณเห็นเลข สิบสอง สิบสอง เนี่ย เท่ากับคุณกำลังจะได้เปิดประตูบานใดในชีวิตของคุณนะคะ มาก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณกันก่อน คุณได้สามไม้เท้าแล้วก็สเตน ในตอนนี้แม่หมอเห็นถึงความเข้มแข็งนะ เห็นถึงความเข้มแข็ง เห็นถึงการที่ไปต่อ ไม่หยุดอยู่กับที่ คุณอาจจะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องมาแล้ว แล้วก็ช่วงนี้มีการต่อยอด มีการที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองให้มันเติบโตมากขึ้นกว่านี้ คุณเข้มแข็งมากพอที่จะพาตัวเองอะไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดในชีวิตได้ตลอดเวลา เขาเรียกว่าเป็นนักต่อสู้ตัวยง แล้วก็ไม่ค่อยยอมแพ้ต่ออุปสรรคและปัญหา แล้วก็ไม่ค่อยหยุดอยู่กับที่ด้วย ชอบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ขออีกสักสามใบนะคะ ห้าถ้วย ห้าถ้วยแล้วก็เดท แล้วก็สิบไม้เท้า แล้วก็แม่หมอก็เห็นถึงความพยายาม ความพยายามที่จะออกจากความกังวลใจ ความเสียใจบางอย่างนะ คุณมีความวิตกกังวลแล้วก็มันมีบางเรื่องที่มันยังติดอยู่ในใจของคุณอยู่อะ คุณอยากเปลี่ยนสถานการณ์ คุณอยากเปลี่ยนตัวเองอะ พูดง่ายๆอะ คุณอยากเปลี่ยนตัวเอง คุณน่าจะถ้า ถ้า ถ้าเกิดคุณพูดออกมาได้เนี่ย คุณจะพูดออกมาเลยว่าแม่หมอ ฉันอยากออกจากความเศร้าเหลือเกิน ฉันอยากออกจากความเสียใจตรงนี้ ฉันอยากออกจากปัญหาตรงนี้ รู้นะว่าตัวเองเป็นคนเข้มแข็ง รู้นะว่าตัวเองผ่านอะไรมาเยอะอะ แต่ก็ทำยังไงไม่รู้ว่าที่จะอยากให้ตัวเองอะแบบเหมือนวาร์ปตัวเองออกมาจากจุดที่มันไม่โอเคในชีวิตในช่วงนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณแม่หมอเห็นถึง เอ่อ มันเป็นตะกอนที่มันอยู่ในใจของคุณ คุณคำว่า คุณเข้าใจคำว่าตะกอนไหม มันไม่ได้เป็นน้ำที่ขุ่นนะ ใน ในร่างกายของคุณเนี่ย แต่มันยังมีตะกอนอยู่บาง บางส่วนเล็กน้อยที่คุณยังไม่ได้เคลียร์ คุณยังไม่ได้กรองมันออก หรือแม้กระทั่ง คุณอาจจะลืมที่จะกรองตะกอนตรงนี้ออกไปจากชีวิต คิดว่ามันไม่อก คิดว่ามันไม่ ไม่ถึงกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ถึงกับมีผลกระทบอะไรในชีวิตไง คุณก็เลยไม่ ไม่เคลียร์ คิดว่ามันเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่พอผ่านไปผ่านไป ไอ้ปัญหาหรือไอ้เรื่องที่ ที่เราคิดว่าเราผ่านไปได้นี่แหละ มัน มันกลับสร้างปัญหาให้กับตัวคุณอะ บางครั้งอะคุณอาจจะ เอ่อ โฟกัสแต่สิ่งที่มันใหญ่ๆ จนลืม จนลืมที่จะ เขาเรียกว่า ทำความสะอาด อะไรที่มันเป็นฝุ่น อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ ที่มันเป็นตะกอนเล็กๆน้อยๆออก ตรงนี้ต้องถึงเวลาแล้วล่ะ แม่หมอว่ามันถึงเวลาที่คุณจะ เอ่อ เคลียร์พลังงานของตัวเองให้มันใสกริ๊ก ให้มันแบบปิ๊งเลยจริงๆ เพราะคุณอยากที่จะเปลี่ยนละ ไม่เอาละ ไอ้ตะกอนเล็กๆน้อยๆ ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆ มันกวนใจเหลือเกิน แล้วมันก็กวนจิตกวนใจได้ตลอดเวลา หยุมหยิมได้ตลอดเวลา มันทำให้คุณแบบ หยุดชะงักเหมือนกันนะ แม่หมอว่า นี่คือพลังงานของคุณนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะ เพราะมันมีความเครียด มันมีความวิตกกังวล บางเรื่องที่คุณยังไม่ได้เคลียร์มันออกอะ คุณอยู่ได้นี่แหละ ในการใช้ชีวิตคุณอยู่ได้ แต่แม่หมอว่าไอ้ตรงนี้เคลียร์เถอะนะ เพราะมัน มันเหมือน มันเหมือนฝุ่นที่เข้าตา ถึงแม้ว่ามันเป็นแค่ฝุ่นเศษ เศษฝุ่นเล็กๆอ่ะ แต่มันทำให้คุณเคืองตา แล้วมันก็ทำให้คุณแบบมองอะไรให้มองอะไรมันไม่ชัดเจนอ่ะ มันรู้สึกหงุดหงิดใจอ่ะ เออ ประมาณนี้ละกัน ดังนั้นถึงเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์ เคลียร์ฝุ่น ผงใดๆก็ตามที่มันอยู่ในจิตในใจ ที่มันตกตะกอนอยู่ข้างในอ่ะ คุณต้องเคลียร์ให้มันสะอาดกิ๊กเลยนะ มันถึงเวลาแล้ว แล้วคุณก็ต้องการแบบนั้นด้วย เดทเนี่ยคุณต้องการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณก็พร้อมมากๆด้วย แล้วมาดูกันนะคะว่าประตูบานใดถูกเปิดออกสำหรับคุณ มาดูกันว่าประตูบานใดถูกเปิดออกสำหรับคุณ สิบสอง สิบสอง นี้ ประตูบานใดจะถูกเปิดออกสำหรับคุณคะ Temperance หกถ้วย Queen of Swords รา- ราชินีถือดาบนะคะ แล้วก็สามดาบ The Magician The Magician นะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ประตูบานสำคัญของ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ความสุข คุณรู้สึกว่าคุณห่างหายความสุข ที่มันเกิดขึ้นกับคุณมาแล้วเมื่อก่อนเนี้ย คุณทิ้งความสุขนี้ คุณไม่เคยเปิดประตู บานแห่งความสุขนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว มันอาจจะเป็นช่วงของวัย เด็ก เขาเรียกว่าความเป็นเด็กในใจของคุณ พวกเรายังคงมีความเป็นเด็ก อยู่เสมออ่ะ มันไม่ได้หายไปไหนเลย คุณเชื่อไหม แต่ด้วยสถานการณ์ ด้วยสภาวะต่างๆที่สังคม ป้อนข้อมูลมาให้เรา ความเป็นไปบนโลกใบนี้ ทำให้ความเป็นเด็กของเราอ่ะ มันถูก กลืนกินไปกับกาลเวลา ประตูบานสำคัญที่แม่หมอเห็น คุณจะได้เปิดประตูสู่ความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง คุณจะต้องยอมรับว่าความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไง คุณจะต้องเปิดมันให้ได้ เพราะมันถูกแง้มไว้แล้ว เมื่อยามที่คุณ ไม่ต้องมีภาระอะไร ยามที่คุณ ไม่ต้องแบกอะไรมาไว้มากมายในชีวิตอะ ตอนช่วงสมัยคุณเป็นเด็ก คุณรู้สึกแบบไหน คุณจำความรู้สึกนั้นได้หรือเปล่า ตรงนี้คุณจะต้องวนกลับมา วนกลับมาที่ความรู้สึก ของคุณ เมื่อตอนที่คุณเป็นเด็กอะ เอาว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะ แม่หมอเชื่อได้ว่าน่าจะ ประมาณสิบสองขวบ ไม่เกินนี้ ไม่เกินสิบสองขวบ ความสดใสความน่ารักในจิตวิญญาณของเรามัน มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์มากๆและแม่หมอก็เชื่อได้ว่าพวกเราทุกๆคนยังจำความรู้สึกนั้นได้ เรามีความฝัน เรามีจินตนาการ เรามีการคาดหวังบางส่วน ที่มันไม่ใช่การคาดหวังที่มันเป็นระยะยาวระยะไกล แต่เราคาดหวังในระยะสั้นๆ ที่จะทำให้ตัวเองได้มีความสุข คุณเข้าใจความหมายแม่หมอไหม อย่างที่เราเป็นเด็ก เราไม่เคยคาดหวังนะว่าอีกห้าปีสิบปี หรือชีวิตในอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่เราเลือกที่จะคาดหวังในระยะสั้นๆที่ทำให้ตัวเองได้ยิ้ม ได้มีความสุข เราคาดหวังว่าเราจะได้ เอ่อ ชมซีรีส์หรือชมการ์ตูนหรือชมอะไรก็ได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ เรากำลังมีความสุขในในระยะใกล้ๆนี้ที่เรารอคอยอยู่ หรือแม้กระทั่งเรามีความสุขได้ในในในทุกวันเลยอะ ถ้าไม่ใช่ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่จะต้องดูการ์ตูนไม่รู้ใครเป็นแบบแม่หมอหรือเปล่านะ ในช่วงวัยเรียนเราก็รู้เลยว่า เราไปโรงเรียนเนี่ยอันดับแรกเลยนะแม่หมอไม่เคยโฟกัสในเรื่องการเรียน อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องการเล่น ไปคือต้องเล่น ต้องเตรียมความพร้อมอันนี้คือเล่าแล้วกันนะเหมือนเดิม แต่งชุดนักเรียนไปในภายในกระโปรงนักเรียนก็จะต้องมีกางเกงขายาวพับขาไปด้วย นั่นคือสไตล์การแต่งตัวของแม่หมอเมื่อสมัย เด็กๆอยู่ช่วงประถมจะต้องมีขายาวเป็นกางเกงวอร์มพับขาขึ้นไปให้ให้อยู่ใต้กระโปรงทุกวันเพราะเตรียมการเพื่อไปเล่นกระโดดยาง ในทุกๆวันคือมันมีเป้าหมายอย่างนั้นไม่เน้นเรียนไปเน้นเน้นไปสนุกสนาน เน้นไปเจอเพื่อน เน้นไปเล่นกับเพื่อนๆ ในช่วงวัยที่มีความสุขที่สุดก็คือประมาณนี้แหละ ช่วงไม่เกินสิบสอง นี่แหละคือพลังงานของเรา คุณจะต้องเปิดประตูสู่พลังงาน inner child ในตัวเองอะ สิบสอง สิบสอง เนี่ยมันจะถูกเปิดออกสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอนะ คุณจะต้องเปิดให้ได้ จริงๆประตูของคุณบานนี้ถูกแง้มออกมาละ ให้คุณเปิดเข้าไป เปิดเข้าไปสู่ช่วงอายุที่แม่หมอบอก ช่วงอายุ สิบสอง เออ สิบสอง ลงไปเลย คุณจะเห็นถึงความสุข คุณจะเห็นถึง passion คุณจะเห็นถึง การที่เราไม่เครียด ไม่กังวล ไม่ทุกข์ อย่า อย่าเอา อย่าเอาเงื่อนไขใดๆมา มา มาบังคับตัวเองนะว่าไม่ได้หรอก ก็เราไม่ใช่ สิบสอง แล้วนี่ ก็เราเป็นเท่านั้นเท่านี้ วางเงื่อนไขทุกอย่างลงซะ ถ้าอยากที่จะให้ตัวเองชาร์จพลังงาน ถ้าอยากจะเปิดสู่ประตูพลังงานของตัวเอง คุณจะต้องไปชาร์จพลังงานในพลังงานในช่วงนั้นให้ได้ ดึงพลังงานช่วงนั้นเข้ามาสู่ไทม์ไลน์ปัจจุบันให้ได้ เพราะมันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้คุณได้มี เอ่อ เขาเรียกว่า power หันกับมันนั่งสู่บัลลังก์อีกทีหนึ่ง บัลลังก์แห่งความสามารถ บัลลังก์แห่งสติปัญญา บัลลังก์แห่งราชินีถือดาบอะ คนที่ชัดเจน คนที่ฉลาด คนที่กล้าตัดสินใจ คนที่มีไหวพริบปฏิภาณทุกอย่างอะ คุณจะดึงพลังงานตรงนั้นคืนมาได้จากการที่เปิดประตูสู่วัยเด็กก่อน ไปดึงเอาพลังงานตรงนั้นน่ะเข้ามา บางคนถามว่าจะทำยังไงแม่หมอ จินตนาการนึกถึง นั่งสมาธิหรือ หรือถ้าไม่นั่งสมาธิก็คือการที่คุณได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ย แล้วก็หวน ระลึกถึงความรู้สึกที่มีความสุขที่สุดในช่วงนั้นให้ได้ ลืมความเจ็บปวด อย่าไปจำความเจ็บปวด จริงๆมันตั้งแต่เล็กๆเรานั้นเราก็ต้องมีความเจ็บปวด แต่เชื่อไหมว่าพวกเราไม่ค่อยจำความเจ็บปวด ต่ำกว่า สิบสองขวบหรอก นะ จริงๆเป็นแบบนั้นน่ะ ทุกคนเป็นแบบนั้นน่ะ เราจะไม่ค่อยจำ เราจะจำแต่ความสุข เพราะหลังจาก สิบสองขวบไปแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรเข้ามา มันจะมีความรักเข้ามา เราจะอกหัก เราจะแบบแอบรัก มัน มันจะมีเรื่อง toxic เข้ามาโดยโดย โดยที่เราไปสู่สังคมที่ ที่มันกว้างขึ้น คือเข้ามัธยมมันจะเป็นสังคมที่ ที่มันกว้างขึ้น แล้วเราไปรับพลังงาน รับ เอ่อ ความเชื่อ รับอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย จนเราลืมตัวตนของเราไป ดังนั้นประตู สิบสอง สิบสอง ที่จะถูกเปิดออกเนี่ย เป็นกุญแจสำคัญนะ ประตูบานนี้จะเปิดไป ไปหยิบเอาพลังงานที่เป็นกุญแจดอกสำคัญเพื่อมา ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทำให้คุณได้ ฟื้นคืนพลังงาน ฟื้นคืนความเป็นเด็กในตัวของคุณอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้แหละมันคือ power อะ ตรงนี้แหละมันคืออนาคตของคุณ มันคือความสุข มันคือทุกอย่าง มันคือผ้าขาว ทำตัวเองให้เป็นผ้าขาว คุณทำได้นะ คุณทำได้เพียงแค่อย่าไปติดกับ อย่าไปติดกับความ toxic มันเป็น คุณเห็นผ้าขาวไหม เสื้อสีขาว หัวใจที่มีดาบปักอยู่ แต่คุณใส่เสื้อสีขาว คุณกุม ขมับของตัวเองไว้ นั่นบ่งบอกว่าคุณกำลังคิด ทำให้ตัวเองเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า ความคิดทำให้เราเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า ความคิดกำลังทำร้ายเราอยู่หรือเปล่า ตรงนั้นเราหันกลับมาถามตัวเอง แก้ไขตรงนี้ให้ได้ เป็นประตูที่สำคัญในการแก้ไข วันนี้นะ เป็นประตูสำคัญมากๆในการแก้ไขและเยียวยา ไม้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติม ปรับสมดุลของตัวเองให้ได้ในช่วงนี้ ความสุขมันจะถูกเรียกกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง The Empress เนี่ย หนึ่งถ้วยอ่ะ มันเป็นความสุข ประกบกับหกถ้วย แล้วก็สองไม้เท้า สองไม้เท้า แล้วก็อัศวินถือดาบ แล้วก็ The Star ประตูแห่งความสุขแน่นอนที่สุดเลย ประตูแห่งความสุขกำลังจะถูกเปิดออกสำหรับคุณนะ แล้วก็ราชาถือเหรียญนะคะ ประตูสำคัญเลย สิบสอง สิบสอง ถ้าคุณเข้ามาชมคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญนะคะ ไม่มีความบังเอิญที่คุณเข้ามาคุณกำลังจะได้เปิดก๊อกแห่งความสุขอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณ คุณพื้นฐานของคุณน่ะเป็นคุณเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยนะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีความอบอ้อมอารีอะมากๆ เป็นคนที่แสวงหาความสบายใจอยู่ตลอดเวลา แต่บางครั้งบางช่วงบางจังหวะบางสถานการณ์ มันก็พาให้คุณตกอยู่ในสภาวะของความตึงเครียดอยู่บ้าง มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณ จำเอาไว้นะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เงื่อนไขในในความคิดของคุณมันจะบอกว่าใหญ่แค่ไหนก็ตาม แต่จงจำเอาไว้ว่าจิตวิญญาณของคุณบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณก็คือการมาเพื่อความสุข มาเพื่อความสบายใจ มาเพื่อให้พลังงานดีๆ มาเพื่อส่งต่อพลังงานดีๆ มาเพื่อส่งต่อความหวัง มาเพื่อส่งต่อแสงสว่าง The Star บอกอย่างนั้น The Star ออกมาทุกครั้งเท่ากับคุณมีความหวังที่ลงมาบนโลกใบนี้ ถึงแม้คุณจะรู้สึกท้อใจ ถึงแม้คุณจะรู้สึกแบบโอ้โหหมดความหวังเลย ในชีวิตมันไม่ มันไม่มีอะไรน่าหวังเลยก็ตาม มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละ คุณมีความหวัง คุณมีเป้าหมายลงมา ดังนั้นคืนพลังงานตรงนี้ ประตูสู่พลังงานที่ แม่หมอว่ามันเป็นพลังงานของความรักไร้เงื่อนไข มันเป็นพลังงานของความรักที่บริบูรณ์ สมบูรณ์ ต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าพลังงานของคุณจริงๆเนี่ย มัน มันคือความบริบูรณ์ของความรักอะ มันคือความสุขที่คุณจะส่งให้กับผู้คนน่ะ แต่การที่คุณจะถูกเปิดพลังงานตรงนี้ เปิดประตูบานนี้ออกเนี่ย คุณต้องผ่านการต่อสู้กับจิตใจของตัวเองก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ต้องต่อสู้กับใครเลยนะ วางทุกอย่างลงหมด วางภายนอกลงหมด ต่อสู้กับจิตใจของตัวเองเป็นหลัก การต่อสู้กับหัวใจของตัวเองเนี่ย มันมีไม่กี่อย่าง ความกลัว สำคัญมากๆ ความกลัวเป็นตัวเตะตัดขาเราอยู่เสมอๆ ความกลัวมีได้ตลอดเวลา กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น กลัวตาย กลัวคนไม่รัก กลัวผิดหวัง กลัวไม่ประสบความสำเร็จ กลัวเขาไม่ชอบ กลัวไป กลัว กลัวทุกอย่างอะ เราลองเผชิญหน้ากับความกลัวดูบ้าง คุณลองเผชิญหน้ากับความกลัวดูบ้าง และมันเป็นเทคนิคของแม่หมอนะ โดยเฉพาะการเผชิญหน้ากับ เอ่อ ความกลัวขั้นสูงสุด ความกลัวขั้นสูงสุด เราจะเผชิญหน้ากับมันได้ยังไง โดยการที่เราไม่ว่าเรากลัวอะไรอ่ะ เรายันไปทุกครั้งอ่ะ ยันเข้าไปลึกถึงหัวใจของเราหรือเรากลัวอะไร เราถามไปเรื่อยๆอ่ะ ยันนี่ก็หมายถึงการถามตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ สมมติว่าเออเรามีแฟนคนหนึ่งเนี่ย เรารู้สึกว่าเราทำดีกับเขาหรือเราพยายามบ่นเขาหรือพยายามทะเลาะกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ถามเราทำเพื่ออะไร ถามตัวเองไปเรื่อยๆแล้วตอบตัวเองอย่าโกหกตัวเอง สรุปแม่หมอเชื่อได้ว่าสุดท้ายแล้วมันตอบมันจะตอบกลับมาก็คือเพื่อตัวเราเอง เพื่อทำให้เราสบายใจ เพื่อทำให้เราได้คนรักที่ดีที่สุด เราพยายามจะเปลี่ยนเขาเพื่อทำให้เราได้คนรักที่ดีที่สุด อันนี้ถ้าเราเปิดใจยอมรับ เราพยายามจะบอกเขาเพื่อทำให้เราได้คนรักที่ดีที่สุด เราพยายามจะบอกลูกของเรา สอนลูกของเรา บ่นลูกของเราเพื่อเราจะได้ลูกที่ดีที่สุด สามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่หรือใครๆใดๆก็ตาม เราพยายามที่จะเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา เพราะเราเลือกที่จะอยากรับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ อะไรที่มันไม่ดีที่สุดเราไม่ต้องการ มันจะเกิดความทุกข์ มันจะเกิดความกังวล แล้วพอทีนี้มันเป็นยังไงล่ะ เพราะว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดไง พอมันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดปุ๊บ เราจึงเกิดทุกข์ สุขภาพด้วย เราต่อสู้กับสุขภาพ เราต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพทุกอย่าง เพราะเราอยากเราอยากให้มันดีที่สุดอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างที่บอกไปมันไม่มีอะไรที่ดีที่สุด มันมีความเสื่อม มันมีความหมดไป มันมีความสิ้นไปอยู่เสมอๆ เวลามันเดินไปอยู่เสมอๆ ดังนั้นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์คือการที่เรากำลังย้อนแย้งกับความเป็นจริงไง เวลาเราป่วย เวลาเราป่วย เราแบบกระวนกระวายใจ เฮ้ย เราทุกข์ใจมากๆเลย ถามตัวเองว่า ว่าเวลาเราป่วยอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่หมอเนี่ยช่วงที่ป่วยแม่หมอก็เรียนรู้ตัวเองตลอดนะ คือพยายามที่จะมีความกังวลกระวายเรื่องอะไร ยันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ยันไปเรื่อยๆ ก็คือเราก็คือกลัว เราก็มีความกลัวอยู่ แต่แม่หมอก็ต่อสู้กับความกลัวตรงนั้น ต้อง ต้องทุกวินาที ทุกวินาทีเราจะต้องมีความพร้อมในการเผชิญหน้ากับความกลัว เผชิญหน้ากับมนุษย์ยูทุกอย่างที่มันอยู่บนโลกใบนี้ เพราะแม่หมอไม่ใช่แค่ป่วยแค่เป็นแค่เป็นไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็น เอฟ ซี ก็รู้แล้วหรอว่าแม่หมอว่าเจอในชีวิตก็คือเจออะไรมาบ้าง มันก็แค่จิบๆกับการเป็นตรงนี้เท่านั้นเอง แต่ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อย เราต้องเรียนรู้ทุกครั้งที่เราเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น แล้วหันกลับมาแก้ไขกับตัวเอง แล้วก็ตั้งสติ ว่าเอาสิ่งนี้มันไม่โอเค สิ่งนี้มันทำให้เรา สิ่งนี้มันทำให้เราแบบหยุดอยู่กับที่ สตัน สตั๊กอยู่กับที่หรือใดๆก็ตาม เดินหน้าต่อได้ยังไง บอกตัวเองแบบนั้น เดินหน้าต่อได้ยังไง เราจะเดินหน้าต่อด้วยการที่เราหันกลับมาคิดว่านี่คือโลกสมมุติอีกแล้ว แม่หมอก็เอามายันอีกอะ เออ นี่คือโลกสมมุติ การที่เรามีความรู้สึกเศร้าใจทุกข์ใจเสียใจมันก็เพราะว่าความกลัวมันครอบงำเราอะ ความ ความกลัวในสิ่งที่เราไม่ต้องการอะ มันครอบงำเราอยู่เสมอ ดังนั้นเราต้องยอมรับมากกว่า แล้วก็แก้ไขแล้วก็ปรับปรุง แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อย ยิ่งจะโดยสภาวะของคนอื่นน่ะ ปล่อยเลย ฟื้นคืนพลังงานของตัวเอง ฟื้นคืนความรู้สึกของตัวเองก่อน คุณต้องไปต่อ คุณต้องไปต่อจากตัวของคุณเองก่อน ในวันนี้พลังงานเนี้ยที่ออกมาเนี่ย คุณจะต้องโฟกัสที่ตัวเอง หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ที่แม่หมอพูด พูดไปเมื่อกี้ มันจริงๆมันน่าจะยาวมากกว่านี้นะ ในการที่ ที่จะหันกลับมาสร้าง power ให้กับตัวเองเนี่ย คือการที่เราจะต้องทิ้ง ทิ้งในที่นี้ไม่ได้ว่าเราทิ้งคนอื่นให้อยู่ แล้วเราไปอยู่คนเดียวมันไม่ใช่อย่างนั้น คือทิ้งความรู้สึกที่เราไปผูก ผูกไว้กับคนอื่นก่อน เพื่อดึงพลังงานของเราให้ ให้คืนมาก่อน ถ้าพวกคุณรู้สึกว่าตอนนี้พลังงานตกเหลือเกิน ตอนนี้มัน มันตกโฟลว์ ตอนนี้มัน มันไม่โอเค ตอนนี้เรากำลังไปอินกับคำพูดคนอื่น ที่เขาตำหนิที่เขาว่าเรา หรือเราไปอินกับเอ่อความรู้สึกของคนอื่นที่สายตาของคนอื่นที่เขามองเรา หรืออะไรก็ตาม ดังนั้นน่ะ เรากำลังเอาตัวเองอ่ะโยนไปที่ภายนอก เราไม่ได้อยู่กับตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการอยู่กับตัวเอง สำคัญมากๆในตอนนี้การหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ย้อนวัย เปิดประตูสู่วัยเด็กของคุณให้ได้เพราะความสุขมันจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง และคุณจะเห็นว่าการที่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้คุณมีความหวังลงมาด้วย คุณมีความสุขลงมาเต็มเปี่ยม คุณมีความรักความเมตตาที่แบบไร้เงื่อนไขมากๆ คุณอย่าลืมตรงนี้ แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้คุณลืม ตรงนี้ไปก็หันกลับมาโฟกัสในส่วนนี้ให้ได้ หันกลับมาโฟกัสในส่วนที่เป็นตัวตนของคุณที่สุดให้ได้ คุณทำมันได้อยู่แล้ว คุณผ่านไปได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว คุณเชื่อแม่หมอ เพราะว่าในทุกๆครั้งที่พวกเราเจอสถานการณ์ที่มันมันแย่ๆนะ มันไม่โอเคอะ เราก็ผ่านไปได้ทุกครั้งอยู่แล้ว บางครั้งเราก็ลืมไปได้ซ้ำว่า อีช่วงสถานการณ์เมื่อก่อนเนี่ย ที่เราว่าโหแย่มากๆเลยร้องไห้มากๆเลย เราก็ผ่านมาได้เราก็ลืมความรู้สึกนั้นไปแล้วด้วยซ้ำ ดังนั้นสถานการณ์ณตอนนี้นะไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะ มันก็เป็นแค่ช่วงเวลาที่ผ่านมานะมันก็ผ่านไป แต่สิ่งที่มันไม่ผ่านไปก็คือความแข็งแกร่งทางด้านจิตวิญญาณ สิ่งที่มันไม่ผ่านไปเลยก็คือความรู้สึกดีๆ มันเป็นพลังงานที่ powerful มากๆ คุณเชื่อได้เถอะว่าความรักความรู้สึกดีๆอ่ะมันไม่เคยจางหายไป ความรักความรู้สึกดีๆมันไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา เราเกิดมาเจอใครสักคนบนโลกใบนี้ที่เรารักเขามากๆเนี่ย คุณเชื่อได้แต่คุณไม่ได้เพิ่งมารักเขาในโลกใบนี้หรอก มันเป็นความรักผ่านภพชาติมาแล้ว เนิ่นนาน รักษาความรักนั้นไว้ รักษาความรู้สึกดีๆนั้นไว้ โอ้ เริ่มต้นใหม่ ในตอนนี้นะ เส้นทางของคุณพร้อมสำหรับคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคและปัญหาอะไร คุณผ่านไปได้อยู่แล้ว คุณผ่านไปได้เสมอ เพียงแค่เนี่ย หันกลับมาอยู่กับตัวเอง หันมา grounding ตัวเอง อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ relax ผ่อนคลาย สบายสบาย สำนึกรู้คุณ ทุกสิ่งรอบตัวของคุณ ทุกอย่างรอบตัวของคุณที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันไม่มีความบังเอิญนะ แม่หมอแถม เดี๋ยวแม่หมอแถมนี่ให้อีกใบหนึ่งนะ นานมากแล้ว ถ้าใครยังจำได้นะ เพราะว่าช่วงไม่สบายเนี่ยแม่หมอก็เจอ เจอเดี๋ยวการ์ดใบนี้หายไปนานมากไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ แต่ช่วงไม่สบายคือการ์ดใบนี้ก็มาอยู่ตรงหน้า แม่หมอก็ไม่แน่ใจว่ามันมาได้ยังไง ก็คือเป็น เป็นการ์ดที่ให้กำลังใจได้ดีมาก คุณก็เช่นกัน คุณก็เป็น Wonder Woman คุณก็เป็นคนที่แกร่งที่สุด เข้มแข็งที่สุดได้ เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่น่าอัศจรรย์สำหรับคุณ มันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ มันประ ประตูทุกบานของเราเราถูกเปิดแง้มออกอยู่ตลอดเวลา แต่ สิบสอง สิบสอง เนี่ยมันเป็นบานสำคัญที่ทำให้คุณได้ต้องกลับมา grounding ตัวเองกลับมาสู่ สู่ภายในของตัวเอง และโดยเฉพาะของความ ความสุข ความเมตตา ความ เขาเรียกว่าความเป็นเด็กอะความความมีความหวังอะเด็กทุกคนไม่เคยรู้สึกผิดหวังนะ เราไม่ผิดหวังเอาจริงๆเป็นแบบนั้นเอาย้อนเวลาให้ถูกจังหวะนะเดี๋ยวบางคนจะแบบว่าเออตอนเป็นเด็กอะผิดหวังตลอดอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าถ้าเกิดอ่ะนอกเรื่องนิดนึง ถ้าเกิดคนที่รู้สึกว่าวัยเด็กไม่โอเคเลยเนี่ยหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองว่าเราตั้งแต่แสดงว่าเราผิดพลาดตั้งแต่วัยเด็กละ เราไปโฟกัสเรามองโลกในแง่ร้ายตั้งแต่วัยเด็กละนะถ้าวัยเด็กมันมีเรื่องที่ที่มัน toxic มากๆเนี่ย แสดงว่าเราไปโฟกัสที่เรื่อง toxic แล้วเราไปจำเรื่องนั้นเราลืมเรื่องดีๆไปไอ้เรื่องดีๆมันมีเยอะมากๆเลย เราต้องหันกลับไปหามันให้เจอให้ได้ หาเรื่องดีๆให้เจอให้ได้แต่ถ้าคุณยังตอบว่าไม่มีเลยแสดงว่าคุณพลาด มันมีแต่คุณพลาดที่จะมองมัน ดังนั้นตั้งสติให้ดี มองหาข้อดีมองหาจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่มันอยู่ในวัยเด็กของคุณ มันมีอยู่ในนั้น ตรงนี้ แม่หมอไม่ไม่เจาะจงว่ามันคือเรื่องอะไรแต่พวกเราทุกๆคนน่ะมีจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่สุดอยู่ในวัยเด็ก ของพวกเราทุกๆคน ไปหามันให้เจอ มันคือความสุขของคุณ มันคือ คริสตัล มันคือพลังงาน มันคือสิ่งที่จะมาเยียวยาหัวใจของคุณในช่วงนี้ได้ มันจะทำให้คุณผ่านทุก ทุกทุกเหตุการณ์หลังจากนี้ไปได้ สวยงาม และในตอนนี้ไพ่ก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณ มองแต่ความสุขรอบตัว ขอบคุณ สถานการณ์รอบตัว ขอบคุณทุกอย่างที่คุณมีตรงหน้าคุณ ขอบคุณโทรศัพท์ ขอบคุณบ้าน ขอบคุณพัดลมขอบคุณแอร์ขอบคุณที่นอนขอบคุณทุกอย่างเลยที่คุณมี อย่าไปนึกถึงที่คุณไม่มี คิดและมองสิ่งที่คุณมี แม่หมอเชื่อได้ว่าเรามี บ้าน เรามีรถ ถึงแม้รถมันจะเก่ามันจะใหม่ถึงแม้เรามีเสื้อผ้าเรามีข้าวเรามีเนี่ยคุณขอบคุณ ในสถานการณ์ตอนนี้เป็นการดึงพลังงาน เป็นการดึงพลังงานเป็นการรวบรวมพลังงาน เป็นการดึงสาย เขาเรียกว่าสายหรือเส้นของชีวิต ราก ของต้นไม้ใหญ่อะมันจะมี รากที่แบบโอ้โหยิเลย นั่นแหละคุณจะต้องดึงรากดึงเส้น ดึง ดึงสาวมันเข้ามาเอาแต่ความสุขนะ ให้มันมาเป็น รากแก้วที่ที่ใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งให้ได้ นั่นคือส่วนสำคัญ นั่นคือส่วนสำคัญที่ ที่คุณจะต้องมีที่คุณจะต้องเป็นที่คุณจะต้องเปิดประตูบานนี้ให้ได้ นะคะ ก็ แม่หมอก็หวังว่าคุณจะได้เจอตัวตนของคุณนะ เพราะคุณ ตัวตนของคุณสวยงามนะ ตัวตนของคุณ ทรงคุณค่า ตัวตนของคุณน่ารัก ตัวตนของคุณคือ เทวทูตเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ มีพลังแห่งความเมตตา นั่นแหละคือตัวตนของคุณ ดึงพลังงานของคุณกลับคืนมาให้ได้ แล้วก็สร้างให้มันเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในชีวิตของคุณ ต้นไม้ของคุณ ต้นไม้นี่ก็คือ ต้นไม้แห่งจิตวิญญาณของคุณในกายของคุณเนี่ย มันจะเป็นร่มโพล่มไทรให้กับโลกใบนี้ มันจะเป็น แหล่งพลังงานให้กับโลกใบนี้ได้ ให้กับผู้คนให้กับครอบครัวของคุณ ให้กับสรรพสัตว์ที่อยู่รอบตัวคุณ ได้มีความร่มรื่น ได้มีความสุข นั่นแหละคือส่วนที่คุณมีความหวังที่คุณลงมาบนโลกใบนี้ นั่นแหละคือส่วนที่คุณ จะทำมันได้ดีที่สุดในโลกใบนี้ คุณจะสามารถส่งต่อความสุขให้กับทุกคนได้ นะคะ แม่หมอก็ หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้ แล้วก็ในการอ่านไพ่ช่วงนี้มันก็อาจจะยัง อาจจะยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ แต่แม่หมอก็หวังว่าคุณจะได้อะไรดีๆไปบ้าง ไม่มากก็น้อยแหละนะ แม่หมอก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ